อ่ะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องคดีความอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ
แม่ฮาย อาภาพรของเรา
อืม
คดีใหญ่เลยจำได้ไหมที่น้องสาวแหวดศรีอะค่ะ
เออ
โดนหลอกกู้ศูนย์เงินเป็นล้านค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ แม่ฮายเนี่ยเมื่อวานมาบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ ก็สอบถามนิดนึงแม่ตอนนี้ไปถึงไหนละ
เออ เป็นยังไงบ้างแล้ว
นะคะ แม่ก็บอกว่า อืมเอาจริงตอนนี้สู้อยู่อยู่อยู่ในกระบวนการของทางการเจ้าที่ตำรวจเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้แม่ฮายเสมือนกับเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะคะ ยอมเสียสละเวลาทำมาหากินค่ะ มาช่วยเหลือผู้เสียผู้เสียหายอีกต่อหนึ่งค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความหวังอันน้อยนิดก็ตาม
ค่ะ
แต่ในใจลึกๆก็คิดว่าอืมมันต้องได้คืนบ้างแหละค่ะ
อืม
ส่วนเจ้าหนี้ของพี่แหวดนะคะ ที่ได้ยืมหยิบยืมเงินไปก่อนหน้านี้ค่ะ
อา
แม่ฮายก็บอกว่าเออได้มีการพูดคุยแล้วก็เคลียร์ใจให้ดีขึ้นละ แล้วขอบคุณเจ้าหนี้ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ใช้คำนี้เจ้าหนี้ที่น่ารักนะคะ
อืม
ผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐของเราไปนะคะ บอกว่าขอบคุณมากเลย คือหลายคนก็ใจดีอ่ะยอมโอนอ่อนผ่อนตาม
อืม
รู้ว่าเราคืนนั่นแหละแต่ไม่เร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าครั้งนี้นะคะ ก็จะสู้สุดใจยังไงน้องสาวเองแล้วก็ผู้เสียหายที่โดนไปหลายรายเนี่ยจะต้องได้เงินกลับมาบ้างแหละอ่ะฟังเสียงแม่ฮายหน่อยค่ะ
อืม อืม ใช่
แม่แม่ก็พลีร่างเลยตอนนี้ก็คือยอมเสียเวลาเพื่อให้ทุกคนที่โดนไปแล้วอยากได้เงินคืนก็ก็ลองดูกันดีกว่าไม่ทำอะไรเลยทุกคนเป็นหมดไฮรู้ไฮรู้เลยความเข้าใจของคนที่มันโดนหลอกอะเราเข้าใจมากๆเพราะฉะนั้นต้องทำใจเย็นๆอย่าใจร้อนว่าเฮ้ยลงไปแล้วต้องได้เลยมันยากเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติให้ดีเพราะคุณโดนหลอกไปแล้วคุณจะให้ได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้อีกเดือนนึงได้สองเดือนไม่ได้คุณจำกัดไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นตำรวจทำหน้าที่เขาก็ใช้เวลาเหมือนกันเจ้าหนี้ก็น่ารักขอบคุณเจ้าหนี้แทนน้องสาวด้วยทุกๆคนบางบางเจ้าที่ตึงเกินไปเราก็เคลียร์ให้บางเจ้าที่ที่น่ารักเราก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
แต่ว่างานจะยุ่งขนาดไหนนะคะ คดีคงคดีความจะต้องแบบยุ่งขึ้นลงขึ้นศาลค่ะแต่เรื่องว่างานคอนเสิร์ตแล้วก็งานรำวงย้อนยุคของแม่นะคะ
อา
แล้วก็ทีมงานยังรับอยู่นะคะ ตอนนี้ผู้จัดใครสนใจอยากสนุกอยากม่วนอยากจอยนะคะ
นี่
ติดต่อมาโลดจ้า
ใช
อาภาพ่รไปที่ไหนรับรองว่ามีแต่ความสุขแน่นอน
ม่วนแบบจวด ๆ เลยนะ คุณ